สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมซื้อโมราต้าในราคา 30 ล้านปอนด์นะครับ มีรายงานจากลอรี่วิดเบลครับนักข่าวสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมสื่อชื่อดังระดับ tier หนึ่งนะครับรายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะซื้อโมราต้านะครับกองหน้าของแอตมาดริดนะครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจรจาค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และคาดว่า Man U นี่พร้อมจะจ่ายค่าตัวที่ 30 ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ความจริงแล้วครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโมราต้านะครับ โดยลอรี่วิดเวลนะครับ รายงานว่าสถานการณ์นี้ใกล้ความจริงสุดๆแล้วนะครับสำหรับดีลนี้ หลังจาก Man U นะครับต้องการหัวหอกรายใหม่เข้ามาเสริมทีม นักเตะอย่างมาร์ซิยาลก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็คริสเตียโน่ โรนัลโด้นี่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ โดยโมราต้านะครับ2ฤดูกาลที่ผ่านมาทำได้ 32 ประตูจากการลงเล่น 92 นัดนะครับ รวมทุกรายการ เขาย้ายจากเชลซีมาร่วมทัพแอตมาดริดนะครับ ในสัญญายืมตัวปี 2019 โดยสัญญาปัจจุบันนะครับ เจ้าตัวกับต้นสังกัดเนี่ยจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้า ก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วย